สวัสดีค่ะพี่น้อง อ่อมไก่จ้า อ่อมไก่วิธีทำง่ายๆนะคะทุกคน อ่อมไก่สไตล์ยายแป๋มจ้า เห็นบ่เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง วิธีทำเอาไก่ แต่ว่าไก่ตัวนี้แป๋มซื้อมาแล้วหมักแล้วนะคะพี่น้องหมักว่าสิอบ ถ้าอบแล้วเราก็จะไม่กินก็เลยแค่สิอบแค่ตัวเดียวค่ะพี่น้อง ตัวนี้ก็เลยเอามาเฮ็ดอ่อมค่ะพี่น้อง แป๋มก็จะเอากรรไกรตัดตัดบ่อยากสับค่ะพี่น้อง สับแล้วมันกระเด็นกระดอนมันยาก ก็เลยตัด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 เอาอย่างนี้นะคะทุกคน เอากรรไกรตัดเอา <coughs> ตัดให้เรียบร้อยทำเสร็จแล้วก็จะนี่เห็นบ่พี่น้องเฮ็ดง่ายๆเอากรรไกรตัดเอานะคะทุกคน ตัดชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตามใจชอบเลยนะคะทุกคน เห็นไหมคะ ทำเสร็จแล้วเราก็มาปรุงเครื่องเพราะว่าเราหมักไว้แล้วนะคะพี่น้องหมักสิอบแล้ว ตอนนี้เราก็จะใส่ไอ้อันนี้หลายแปมก็จะตัดตะไคร้ใส่นะคะซื้อตะไคร้มาเมื่อวานนี้ค่ะพี่น้อง ใส่พริกพริกก็จะใส่เป็นเม็ดแล้วก็จะตัดสัก2ลูกให้มันมีรสชาติเผ็ดนิดหนึ่งค่ะพี่น้อง ก็ใส่หอมลงไปใส่น้ำปลาร้าแล้วก็จะใส่ผงปรุงรสลงไปนะคะทุกคนใส่แค่นี้พอพี่น้อง เพราะว่าแปมหมักไก่ไว้แล้วนะคะเราก็จะมาขยำขยำขยำให้เข้ากันนะคะทุกคนคลุกๆๆตะไคร้มันอาจสิยาวๆขวางอยู่แหน่บ่เป็นหยังค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมันหอมสุกแล้วจั่งค่อยๆคีบออกนะคะทุกคน แม่นบ่ ทำแค่นี้แปมไม่เติมน้ำนะคะ ไปตั้งไฟเลยนะคะทุกคน แล้วก็จะมาล้างผักชีลาวซื้อผักชีลาวเมื่อวานแล้วก็ผักอีตู่ใบแมงลักค่ะพี่น้องซื้อมาแล้วก็มันอาจสิช้ำในตู้เย็นแหน่นิดๆนะคะผักอีตู่น่ะค่ะทุกคนอาจสิช้ำแหน่นิดหน่อย เพราะว่าซื้อมาเมื่อวานนี้บ่ได้เฮ็ด ทุกครั้งซื้อมาส่วนมากก็จะทิ้งมากกว่านะคะทุกคน เพราะว่าเฮ็ดกินบ่เก่งนานๆสิซื้อผักอีตู่แต่สิซื้อใบแมงลักโอ๊ะซื้ออิหยังเกาะโหระพาซื้อกะเพรามากินมากกว่าค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็เลยลองเบิ่งแม่นบ่พี่น้องแปมเฮ็ดอาหารอีสานเฮ็ดอาหารไทยบ่เก่งนะคะ บอกเลย ขอออกตัวไว้ก่อนเฮ็ดบ่เป็นค่ะพี่น้องอย่าว่ากันทำเองกินเองนะคะ ทุกคนไม่ว่ากันเนาะต้นหอมค่ะพี่น้องใส่ลงไปจ้า ชอบเยอะใส่เยอะชอบน้อยใส่น้อยนะคะ ทุกคนล้างใส่ลงไปจ้าพี่น้องจ๋าล้างเตรียมไว้ก่อนนะคะ ทุกคน พี่น้องแฮ่งเฮ็ดเก่งดอกแต่เราก็ทำท่าเอามาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆนะค่ะพี่น้องแปมก็เฮ็ดอาหารอีสานเฮ็ดอาหารไทยบ่เก่งทำไม่เก่งทำแทบสิถือว่าทำบ่เป็นเลยแหละเห็นไหมไม่เติมน้ำเลยนะคะ ทุกคนไม่มีน้ำแต่เราค่อยๆเห็นบ่มันยังมีน้ำอยู่เด้พี่น้องแปมส่วนมากแปมทำกับข้าวนี่บ่ว่าสิเฮ็ดไก่น้ำดงน้ำแดงแปมบ่เติมน้ำนะคะ ทุกคนเราใช้ไฟอ่อนอบแล้วน้ำมันก็จะออกมาเองนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราก็จะใส่ผักอีตู่นี่แหละเห็นบ่คะใส่ลงไปแล้วจ้าไก่สุกก็ไทย ใส่ผักรวมของเรานะคะ ผักอีตู่ แล้วก็อะไรนะ ผักชีลาวนะคะทุกคน ใส่ลงไป เน้นผักค่ะ เน้นผักพี่น้องจ๋า ก็โอเคอยู่เด้ล่ะเนาะ หน้าตาเป็นตาแซ่บอยู่จ้า ทำเสร็จแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะจัดขึ้นจานเลยนะคะทุกคน แล้วละแล้วแล้ว พี่น้องจ๋า มาเบิ่งแหน่เป็นตาแซ่บบ่ ตักออกแล้วค่ะทุกคน ตักใส่จานนะจ๊ะ เสร็จ